Hot Sport สวัสดีครับค่ำคืนวันพุธที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศึกฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีก เอ กลุ่มที่ สี่ เบลเยียมพบกับโปแลนด์บอลคู่นี้นะครับ จะเตะกันที่สนามกีฬาสตาร์ทลอยเบลดูอิน เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีเป็นต้นไป และก่อนที่เราจะไปฟังบทวิเคราะห์กับทางทีมงานนะครับ แอดมินก็ขอฝากกลุ่มพูดคุยเกี่ยวกับทัศนฟุตบอล และข่าวสารฟุตบอลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านลิงก์กลุ่มใต้คลิปนี้เลยครับผม และคลิปนี้สนับสนุนโดย แอด Hot Sport แหล่งรวมพลของคนคอบอลตามไลน์แอดมุมขวาบนที่ท่านเห็นเลยนะครับและสำหรับกิจกรรมยอดเซียนครั้งที่หนึ่งนะครับลุ้นเงินรางวัล ห้าพัน บาททุกวันเลยนะครับผมสามารถติดต่อรับรายละเอียดนะครับตามไลน์แอดมุมขวาบนแอด Hot Sport ได้เลยนะครับหรือคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผมเบลเยียมแพ้เป็นเกมแรกในรอบ สี่ เกมทุกรายการนะครับหลังเปิดบ้านปาชัยต่อเนเธอร์แลนด์ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ในเกมยูฟ่าเนชั่นลีก เอ กลุ่มที่ สี่ นัดแรกนะครับทำให้ปีศาจแดงแห่งยุโรปหลังอันดับสุดท้ายของตารางคะแนนนะครับยังไม่มีแม้แต่แต้มเดียวโดยคะแนนตามหลังอัศวินสีส้มนะครับจ่าฝูง สาม คะแนนความพร้อมในเกมนี้โรเบโตมาร์ติเนสนะครับเทรนเนอร์ของทีมชาติเบลเยียมจะไม่สามารถใช้งานโรเมลูลูกากูที่มีอาการบาดเจ็บกับเกมเนเธอร์แลนด์ที่ผ่านมานะครับจนถูกเปลี่ยนออกตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด นาทีแรกรวมไปถึงติโบกูตัวและเจสันเดนเยอร์นะครับที่โดนโรคเดี้ยงบริเวณขาหนีบและข้อเท้ารบกวนตามลำดับจึงต้องถอนตัวออกจากทีมไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้ทางด้านตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กใช้งานโทบี้อันเดอร์เวลยันเฟอร์ตเงินและเรดิกโบยาตาคุมหลังบ้านอยู่ด้านหน้าผู้รักษาประตูอย่างซิมงมิโยเล่นะครับที่ทำหน้าที่เฝ้าเสาในวันนี้โปแลนด์ชนะมาสองเกมติดรวมทุกรายการหลังเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเวลสองประตูต่อหนึ่งในเกมยูฟ่าเนชั่นลีกลีก เอ กลุ่มที่สี่นัดแรกทำให้โปแลนด์หลังรองจ่าฝูงของตารางคะแนนในตอนนี้นะครับหลังมีสามแต้มโดยเป็นรองเนเธอร์แลนด์จ่าฝูงแค่เรื่องประตูได้เสียเท่านั้นสภาพทีมในเกมนี้เซสลาฟมินิวิชเทรนเนอร์ทีมชาติโปแลนด์ไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเติมทำให้พวกเขาพร้อมจัดทัพนะครับชุดนี้ลงสนามได้เต็มที่ส่วนการจัดทัพคาดว่ามินิวิชจะมาในระบบ สี่ สาม หนึ่ง สอง โดยมีโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ได้ผนึกกำลังในแนวหน้าร่วมกับคาร์โลชวีเดอร์สกี้พร้อมกับมีวีโอเตอร์ซิลินสกี้ปั้นเกมสนับสนุนอยู่ด้านหลังขณะที่ด้านกลางเป็นหน้าที่ของมาติอุสคิสเกอร์เซกอตคีโซเวียตและนิโคลาซาลิวสกี้คอยเดินเกมนะครับทางด้านตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กจะใช้งานยานเบเกเล็กและคามิลกิลคุมหลังบ้านนะครับอยู่ด้านหน้าผู้รักษาประตูอย่างวอยเชียกเซตนี่ที่ทำหน้าที่เฝ้าเสาในวันนี้นะครับเบลเยียมนะครับผลงานในเกมแรกนั้นต้องบอกเลยว่าค่อนข้างผิดหวังเลยทีเดียวเพราะโดนถล่มเละคาบ้านตัวเองมานะครับแต่เกมนี้มองว่าดูเป็นงานไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับเพราะเทียบกันดูจากองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับทั้งสองทีมนี้ก็ยังค่อนข้างที่จะเชื่อศักยภาพและขุมกำลังของตัวผู้เล่นนะครับของเจ้าบ้านเบลเยียมที่ยังดูแข็งกว่าทั่วแผ่นเลยนะครับก็เชื่อว่าเกมนี้เบลเยียมน่าจะยังพอมี มีภาษีนะครับที่จะเก็บ สาม แต้มได้ และแอดก็ขอฟันธงสกอร์ในค่ำคืนนี้นะครับเบลเยียมชนะโปแลนด์ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งฟันธงครับผม และเพื่อนๆเลยครับมีความคิดเห็นแตกต่างกับแอดยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะและก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและข่าวสารใหม่ๆจากพวกเราทีมงาน Hot Sport ด้วยนะครับและส่วนท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ต้องการแลกเปลี่ยนทัศนะบอลนะครับสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ